รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can Say กับผมตูนวรัตน์ครับ
และอิงกี้นิชาค่ะ
สวัสดีอิงกี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาฮะ วันนี้เราจะมีสถานการณ์มีอาชีพมาสอนภาษาอังกฤษกับคุณผู้ชมแบบง่ายๆ เช่นเคยนะครับ สร้างความมั่นใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะฮะ คือมันมีสำนวนไทยที่เรียกว่าแบบความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น การเรียนก็เช่นกัน แต่ประโยคนี้มีมีแบบภาษาอังกฤษแปลได้ไหม
มีค่ะ Where there is a will there is a way ก็คือที่ไหนที่มี will ที่นั่นก็จะมี way ค่ะ
อ๋อ เราจะไม่ได้เรียกความพยายามว่า try แบบตรงตัวอย่างนั้น
ค่ะ will ในที่นี้นะคะไม่ได้หมายถึงว่ากำลังจะนะคะ
อืม
แต่หมายถึงความตั้งใจ
อืม ซึ่งวันนี้ครับ อาชีพที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของบทสนทนาและคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นอาชีพเด็กปั๊มครับผม เด็กปั๊มที่เติมน้ำมัน
โอ้ย เขาอายุไม่ถึงสิบแปดหรือเปล่า
บางทีเขาก็เกินแต่ยังเรียกว่าเด็กอยู่
อ๋อ
ผมเคยเห็นบางคน สี่สิบห้าสิบ ก็มี
ยังเป็นเด็กปั๊ม
ยังเป็นเด็กปั๊มอยู่นะฮะ เด็กปั๊มในที่นี้เนี่ย บางทีไม่ใช่แค่เติมน้ำมันอย่างเดียว แต่มันมีบริการอย่างอื่นด้วย
ค่ะ เดี๋ยวอะไรคะ
มี service แบบเช็ดกระจก
อ๋อ
มีแบบเอาน้ำมาให้เวลาเขาแถมกับปั๊มน้ำมัน หรือเติมแก๊สเติมอะไรต่างๆ และมันมีบทสนทนา เช่นอาจจะต้องคอยบอกว่าเฮ้ยคุณห้ามสูบบุหรี่นะ ในที่นี้มันไม่ปลอดภัย
อ๋อ
และบางครั้งลูกค้าก็เป็นชาวต่างชาติไง
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูสถานการณ์จำลองดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งนี้บ้างครับ
Good afternoon, sir. Please turn off your car and mobile phone.
Okay. Full tank, please.
What kind of oil?
Excuse me?
ninety-five, ninety-one, E eighty-five, E twenty, or diesel?
E twenty, please.
Please open the lid.
Hello, do you have any garbage?
No, thank you.
Do you want me to clean your windows?
Oh, yes, please.
Do you want me to check the tire pressure?
Yes, please.
How much air pressure for your tires?
thirty for the front and thirty-two for the back, please.
No smoking in the station, sir.
Oh, yes, sorry. I forgot. Where's the toilet?
Is this behind the convenience store?
One thousand three hundred baht, sir. Do you have membership card?
No, I don't. Do you accept credit cards?
Yes, we take debit, credit, Visa, MasterCard, and J C B.
Here's my card. And please issue me a tax invoice in this company's name.
Please wait a moment.
ก่อนที่จะมาคุยถึงฉากต่างๆ ในบทละครที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ
ขอเรียนรู้คำศัพท์ก่อนละกัน คำศัพท์ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยไล่เรียงไปเลยว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างปั๊มน้ำมันนะคะ เรียกได้หลายชื่อมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษแบบประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกน้ำมันว่า petrol นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอเมริกันเขาก็จะเรียกว่า
อืม
gas นะคะ หรือว่า gasoline นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะใช้คำว่า petrol station gas station หรือว่า fuel station ก็ได้ค่ะ
Gas station ในที่นี้ก็ไม่ใช่ปั๊มแก๊สที่แยกกับปั๊มน้ำมันแบบบ้านเรา
ใช่ ไม่ใช่ปั๊มแก๊สค่ะ แต่แก๊สนี่ย่อมาจาก gasoline ก็คือพวกน้ำมันเบนซิน
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพูดคำหนึ่งไม่รู้เรื่องเขาอาจจะเป็นสำนวนอังกฤษ ก็ลองเปลี่ยนเป็นสำนวนอเมริกันดู
ค่ะ
ชาวต่างชาติก็อาจจะเข้าใจนะฮะอ่ะทีนี้มาถึงบทละครที่คุณผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ถามว่า what kind of oil
Full tank, please.
What kind of oil?
อันนี้ใช้ได้ไม่ได้ยังไงครับ
ค่ะ Aroma oil ได้ไหมคะเอามาเติมรถ
เออก็เป็น oil ชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ใช
เติม่ รถก็เสียสิครับผม
<laughs>
ทีนี้เนี่ยเขาต้องการจะถามว่าจะเติมน้ำมันชนิดไหน ก็เลยถามว่า what kind of oil
ค่ะ
อันนี้คือถามแบบไทย ๆ เลย แต่สื่อสารได้ไหม
สื่อสารได้ไหม ถ้าอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเขาก็เข้าใจแหละว่าน้ำมันก็คือน้ำมันที่จะมาเติมรถนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้คำว่า fuel ดีกว่านะคะ Which kind of fuel
ต้องเปลี่ยนจาก what เป็น which
ค่ะ เพราะว่าตัวเลือกเรามีจำกัด
อ
อ่า
ื
เรามีแค่ปกติในปั๊มก็จะมีอะไร
ม
เก้าห้า เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ
ใด ๆ พวกนี้ หรือไม่ก็แก๊สโซฮอล์ไปเลย
ดีเซลนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเลือกที่จำกัดเราใช้คำว่า which เนี่ยก็จะเป็นการจำกัดตัวเลือกมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
what kind of oil you want
โอ้มันดูเยอะไปหมด
เขาอาจจะแบบว่าอยากได้น้ำมันหมูทำยังไง
<laughs> ไม่มี ต้องไปที่ครัว
<laughs>
ไปร้านขายกับข้าวนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องให้เขาเลือกในตัวเลือกที่มีจำกัด what เนี่ยมันอาจจะถามแล้วเขาเลือกตัวเลือกที่เราไม่มีในที่นั้นก็ได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามคือ oil เนี่ยฮะ มันใช้กับน้ำมันได้ไหม น้ำมันรถยนต์เนี่ย หรือมันครอบคลุมถึงน้ำมันทุกชนิดเลย
มันครอบคลุมค่ะ oil ก็คือเป็นแบบน้ำมันที่มันมันๆลื่นๆนะคะ
อืม
เรียก oil ได้หมดเลย เวลาเราไปร้านนวดอย่างเงี้ยเราก็ใช้คำว่าแบบเป็น
อืม
aroma oil ก็ได้
อืม
หรือว่าน้ำมันทำอาหาร cooking oil
โอ้ค่อนข้างกว้างทีเดียว
ได้ได้หมดหรือว่าน้ำมันเติมรถก็เป็นน้ำมันเหมือนกัน
ครับผมนี่เพราะฉะนั้นคำว่า oil นี่มันครอบคลุมนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเฉพาะเจาะจงในปั๊มก็ใช้แก๊สอย่างที่บอกตอนต้นใช้ petrol ใช้
ค่ะ
fuel
ค่ะหรือว่าถ้าเติมน้ำมันเครื่องก็อาจจะเป็นแบบ engine oil อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงว่าน้ำมันรถเนี่ยเราควรเรียกว่า
ค่ะ
petrol เรียกว่า fuel เรียกว่า gas หรือว่ายังไงดี
จริงๆมันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกคำว่า gas gasoline นะคะ หรือว่า petrol เนี่ย เขาจะใช้เรียกน้ำมันเบนซินค่ะ
อื
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันดีเซลเขาก็ใช้คำว่าดีเซลไปเลย
ม ทับศัพท์ไปเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้คำว่า fuel
ครับ
นะคะ ก็จะครอบคลุมมากกว่า
ทีนี้มาถึงเรื่องของข้อจำกัดและกฎกติกาในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
จริงๆเป็นกฎสากลแหละ แต่ว่าเด็กปั๊มก็อาจจะย้ำอีกครั้งเวลามีลูกค้าต่างชาติมาเติมน้ำมัน เช่น บางคนรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน เปิดแอร์ เปิดเครื่องทิ้งไว้
ค่ะ
เปิดเพลงทิ้งไว้ในรถ เผลอๆอาจจะมีเผลอสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าจะเตือนแต่ละอย่างเลยเนี่ยครับ
ข้อห้ามอย่างนี้ใช่ไหม ข้อห้ามในปั๊มนะคะส่วนใหญ่ที่เราจะพบได้เนี่ยก็คือสำคัญเลยในปั๊มน้ำมันเนี่ยติดไฟได้เพราะฉะนั้น
อืม
no smoking in the area
ครับ
ค่ะ no smoking in the area ก็คือห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้
อืม
หรือว่าให้ดับเครื่องยนต์นะคะเราก็จะบอกว่า please switch off an engine นะคะ please switch off an engine แปลว่ากรุณาดับเครื่องยนต์ค่ะ
แล้วถ้าไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วมันอาจจะเกิดแบบ spark ขึ้นมาแล้วติดไฟใดๆก็แล้วแต่อย่างนี้
Do not use mobile phone
และอย่างที่น้องพนักงานในละครจำลองเมื่อกี้พูดว่า please turn off your car and mobile phone อย่างเงี้ย
ค่ะ
Please turn off your car and mobile phone.
Okay.
ใช้ได้เหมือน switch off ไหม
จริงๆ เราจะไม่ค่อยใช้คำว่า turn off your car ค่ะ เราจะใช้เป็น turn off the engine มากกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ดับการทำงานของรถยนต์ แต่เราดับการทำงานของเครื่องยนต์
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้โฟกัสไปที่
ืม
engine มากกว่า car เพราะว่า car มันเป็นแบบเหมือนตัวรถอย่างเงี้ย
มันจะต่างกับการปิดมือถือ
ใช่ เพราะว่าปิดมือถือเราปิดระบบการทำงานของมือถือถูกไหม
อ๋อ
แต่ว่ารถเนี่ยคือเราปิดการทำงานของเครื่องยนต์
โอเค ส่วนมือถือเนี่ยก็ไม่ต้องถึงขั้นให้เขา
ดับเครื่อง
turn off ก็ได้ แค่งดใช้
ใช่
ในระหว่างนั้นเท่านั้นเอง
งดใช้ ในในบริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทีนี้เติมเต็มถังเนี่ยใช้ full tank please อย่างนี้ได้เลยไหมฮะ
เข้าใจนะคะ ใช้คำว่า full tank please เนี่ยเข้าใจเลย หรือมีทางเลือกอื่นๆอีกนะคะ อาจจะใช้คำว่า Fill it up full หรือว่า full tank ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ก็สามารถสื่อสารได้เช่นกันนะครับทีนี้บริการอื่น
ใช่
ๆ ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นว่าปั๊มน้ำมันเนี่ย โอ้โฮ โดยเฉพาะปั๊มน้ำมันไทยเนี่ย บริการหลายอย่างดีมาก เช่น ไม่ว่าจะขยะให้ทิ้ง เช็ดกระจก หรืออยากให้เติมลมล้อรถยนต์ไหมแต่ละคำถามนี่ถามยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าถามว่าอยากจะให้ช่วยทิ้งขยะไหม อาจจะใช้คำว่า Would you like me to throw out any trash? Would you like me to throw out any trash นะคะ แปลว่ามีขยะอะไรอยากให้ดิฉันช่วยเอาไปทิ้งให้ไหม
อืม
หรือว่าอยากจะถามว่าให้ช่วยทำความสะอาดกระจกให้ไหมนะคะ Would you like me to clean the window หรือว่า Would you like your window clean
อื
นะคะ อยากให้กระจกสะอาดไหม
ม เราก็จะเช็ดให้
ใช่
นะครับ
ถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยนะคะ หวังดีอยากจะมาช่วยเติมลมให้นะคะ อาจจะถามคุณลูกค้าว่า How much air pressure would you like for your tires? หรือถามว่า Would you like me to check the tire pressure for you?
อืม ก็จะเป็นบริการที่ทำให้ซื้อใจลูกค้าได้อีกนะว่าต้องการจะให้เติมลมรถยนต์ให้ด้วยไหมนะครับ
ซื้อใจได้ด้วยเหรอคะ แพงไหมคะ
อ้าว โอ้ สิบ บาท
โอ้ย
ถูกเหลือเกิน
<laughs> สิบบาทเองเหรอ
ทีนี้มา อ่า ไหน ๆ ถึงเรื่องซื้อแล้ว เรื่องของการจ่ายตังค์
ค่ะ
เราบริการเสร็จสรรพเรียบร้อย เอ๊ะ หลัง ๆ เนี่ยเป็นบริการฟรีที่เป็น Service Mile นะครับ แต่ว่าค่าน้ำมันเนี่ยยังไงก็ต้องจ่าย
ค่ะ
และการชำระเงินมันมีหลายรูปแบบ เงินสดก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้ หรือเดี๋ยวนี้บางที่มีแบบสแกน คิว อาร์ Code ตัดบัญชีก็ได้ หรือลูกค้าบางคนเอาไปเบิกบริษัท
ค่ะ
ต้องการใบกำกับภาษี หมดหนี้คุยยังไงดีครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าปั๊มน้ำมันในเมืองนอกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยบริการทั้งหมดที่พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่มีค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็น
อืม
self service นะคะ เป็นการบริการตัวเองทั้งหมดเลย
คือต้องหยิบหัวจ่ายมาเติมเองเลย
ใช่ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเด็กปั๊มนะคะที่เด็กตลอดกาลนะ
ครับ ใช่ครับ
เวลาจะถามว่าที่ปั๊มนี้เนี่ยรับการจ่ายเงินแบบไหนบ้างนะคะ ให้ถามว่า Do you accept credit card?
อืม
หรือว่าถ้าจะถามว่ารับบัตรเดบิตไหม ก็ถามว่า Do you accept debit card?
ครับ แล้วถ้าขอใบกำกับภาษีล่ะ?
Can you issue the tax invoice for me?
อ๋อ
Issue นะคะคือการออกเอกสาร
ครับ
tax invoice นะคะก็คือใบกำกับภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นในการออกใบกำกับภาษีเนี่ยเราใช้คำว่า issue นะคะ
อืม ครับ เกือบลืมอีกอย่างหนึ่ง บางทีเนี่ยลูกค้าเข้ามาจอดรถเสร็จจะเติมน้ำมัน แล้วลืมเปิดฝาถังน้ำมัน เด็กปั๊มเองเนี่ย เฮ้ย รถแต่ละรุ่นมันเปิดไม่เหมือนกันน่ะ
ค่ะ
จะไปบอกลูกค้า เอ๊ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง Open Open เนี่ยแปลว่าเปิด แต่เปิดอะไรตรงไหนล่ะ บอกเขายังไงดีครับ?
วิธีการบอกนะคะ เดินไปปุ๊บเคาะกระจกค่ะ แล้วก็บอกลูกค้าว่า please open the fuel tank lid.
Lid นะคะแปลว่าฝาค่ะ
อ๋อ จะไม่ใช่ the door ที่แปลว่าประต
ฝาขวดน้ำ ใชู่ ฝาขวดน้ำอะไรเงี้ยเราก็ใช้คำนี้คำว่า lid นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ลูกค้าเนี่ยเปิดฝาถังน้ำมันให้ก็ให้พูดว่า please open the fuel tank lid.
วันนี้ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมคำศัพท์และบทสนทนาในปั๊มน้ำมัน เผื่อว่าพี่ๆน้องๆเด็กปั๊ม จะต้องสื่อสารกับชาวต่างชาตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการต่างๆ เรื่องของน้ำมันชนิดต่างๆ แล้วก็เรื่องของคำศัพท์ในการจ่ายเงินด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณอิงกี้มากๆเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้เช่นเคยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ และพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ I Can Say วันนี้ตู่และอิงกี้ลาไปพร้อมกัน
I can say
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ